ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม มิสเตอร์สกายวีทีวีนะครับที่ผมจะมารีวิว Minecraft Pocket Edition เวอร์ชันนี้ครับ เป็นไงครับ เป็นเวอร์ชันใหม่เลยทีเดียวเชียวนะ
ข่าวที่เล่าง่ายดูง่ายเข้าใจง่าย
เนี่ย
มีตะพาบน้ำสีเหลืองอร่ามเหมือนใครที่ร่องน้ำก็เลยจับมาเลี้ยงใส่ถังน้ำไว้ที่บ้านเพราะเชื่อว่าจะให้โชคลาภแล้วก็อาจจะเกิดความสิริมงคล
เนี่ย เหมือนเดิมของเหมือนยะ ของเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับที่ผมไปดูในเพจตัวนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะเดี๋ยวผมจะลองสร้างโลกให้ดูนะครับ ดูกันว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ แต่ที่ผมรู้นะครับเวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแก้บั๊กให้มันลื่นนะครับ แก้บั๊กพวกเอ่อ
ที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับคุณฟินลี่ หน้าแบบ
<coughs>
หกสิบแล้วเหรอคะ
แก้บั๊กพวกเวลาวางไข่อะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ ผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ
ช่างยากนัก ชอบไหมครับ เชิญไหมฮะ
ไม่มี
จีบหญิงไม่ยากนะชอบไหมครับเชิญยาก
นะครับ
รสเปียนพูดแล้วหอมหอม
ต่ายอยู่วงการนี้มากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ถ้าจะถามเรื่องความสวยความงามสำคัญมากค่ะ
ไม่มีเลยนะครับ
จุดเล็กจุดน้อยพลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะต่ายมีเคล็ดลับที่แตกต่าง
นะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
Starfish Deactivating Complex สู่กำเนิดใหม่เพื่อผลลัพธ์แห่ง
นะไม่ต้องห่วงมากเพราะว่ามันไม่มีอะไรเพิ่มเติมหมดแล้ว
Activator เซรั่มสูตรเข้มข้น เนื้อบางเบา
คือเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันแก้บั๊กให้มันลื่นนะครับ แต่เป็นลื่นมากเลยดูดิ เฮ้ยลื่นจริงๆผมไม่ได้โกหก
ยาวรู้สึกได้กว่าที่เคย
ผมรู้ว่าไหนเวลาวางจะไม่ลื่นนะครับนี่ครับ
นี่แหละคำตอบใหม่เพื่อผิวสวยของต่าย
Gravitas
ช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ลื่นใช่ไหม ดูดิ โคตรลื่นอ่ะ นะครับ
ลดเส้นผมขาดหลุดร่วงด้วยรีไวฟ์
โคตรลื่นอ่ะ
ใหม่อันทรงคุณค่าจากสวิตเซอร์แลนด์
ดูดิ ธรรมดาถ้าเราวางเยอะขนาดนี้มันคงจะไม่ลื่นใช่ไหม มันน่าจะแหลกแหลกแหลกนิดนึง นะ เดี๋ยวเรามาลองวางไข่ดูดิว่าเลยมันจะเหล็กไหม ประมาณสัก ยี่สิบตัวนะครับ หนึ่งสอง แล้วเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เออ ไปแปดตัวที่แปดเข้าไปแปดแปด เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ ไม่แหลกครับท่านผู้ชมธรรมดานี่ยี่สิบตัวนั่นถือว่าแหลกโคตรโคตรแล้วนะครับ โอ้ยเอ็ดยี่สิบสองยี่สี่ยี่ห้ายี่หกเจ็ด ยี่แปดยี่เก้าสามสิบ ยังลื่นอ่ะ ธรรมดาเออในแบบเก่าของผมนะครับที่ผม มันจะไม่แบบของผมนะครับที่มันเป็นนี่ คือคือตอนนั้นอ่ะ ผมเอา iron golem ไว้ใช่ไหม ใช้ iron golem ใช่ไหมครับ แม่งแหลก แม่งนี่ไม่แหลกก็เป็นเวอร์ชันแก้บั๊กที่โคตรลื่นเลยนะครับ นะครับลิงก์โหลดผมจะ ยังไม่ได้ทำลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ ไปดูก่อนว่าจะมีลิงก์หรือไม่ลิงก์โหลดไปดูเอานะครับ แล้วว่าสักคลิปนี้ก็ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอสัก ห้าไลค์เป็นหนึ่งกำลังใจในการนำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะครับ สามสองพันสิบเจ็ด